สวัสดีครับ FujiFujisaki ครับ มีคนถามผมนะครับมาปรึกษาว่าโอ้ทำงานแทบตายเลยทำไมไม่มีตังค์ทำไมไม่รวยสักทีผมอยากจะบอกครับว่ามีให้คุณคิดอยู่ข้อหนึ่งครับคือถ้าคุณแก้ปัญหาให้ตัวคุณเองได้คุณจะเติบโตแต่ถ้าคุณแก้ปัญหาให้คนอื่นได้คุณจะมั่งคั่งเมื่อแก้ปัญหาให้คนอื่นได้คนอื่นก็จะรักใช่ไหมคนอื่นก็จะยิ้มคนอื่นก็จะ ให้ความสุขตอบแทนคุณนะฮะคุณจะเป็นฮีโร่และเขาในที่สุดก็จะคืนเงินให้กับคุณนั่นแหละครับ ถ้าคุณแก้ปัญหาให้คนอื่นได้คุณจะมั่งคั่งแล้วทำยังไงครับจะแก้ปัญหาในปัจจุบันนี้มีการแก้ปัญหาเยอะแยะมากมายเลยเช่นนะครับแก้เรื่องหนวดคนไม่มีหนวดแก้ให้มีหนวดได้เนาะอะไรเงี้ยนะฮะแก้ปัญหาได้แต่ปัจจุบันนี้ผู้คนหนีปัญหาเมื่อหนีปัญหาเยอะคุณก็จะไม่เจอการแก้ปัญหาให้คนได้ นะครับวิธีการก็คือการแก้ปัญหาให้คนถ้าคุณเป็นนักร้องที่โด่งดังคุณก็จะมีคนรักคนก็จะคืนความรักโดยการให้เงินคุณนะฮะคุณเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังคนก็จะซึ้งใจนะฮะเขาก็จะยอมซื้อตั๋วมาดูคุณเล่นบอลถูกไหมครับ แต่การที่เป็นนักฟุตบอลกับการที่เป็นนักร้องเนี่ยมันยากเพราะอะไรครับเพราะมีคู่แข่งเยอะนั่นเอง ดังนั้นคุณจะตอบโจทย์โดยการแก้ปัญหาตรงนี้มันยากเพราะมีคู่แข่งเยอะดังนั้นวิธีการอีกอย่างก็คือการแก้ปัญหาแบบคนที่ยังไม่เจอปัญหานะครับในโลกนี้มีปัญหาที่อยากจะแก้เยอะเลยแต่ยังไม่เคยมีคนได้เล็งเห็นตรงนั้นถ้าเราเจอการแก้ปัญหาแบบนี้แล้วไม่มีคู่แข่งคุณจะเป็นฮีโร่และคนจะรักคุณและเขาจะตอบแทนคุณด้วยเงินครับวิธีการนึงก็คือคุณจงแก้ปัญหาให้ตัวเองก่อนเมื่อตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆแก้ปัญหาตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในที่สุดตัวเองก็จะแก้ปัญหาให้คนได้อย่างเช่นยกตัวอย่างครับสมัยก่อนเราเป็นเด็กใช่ไหมครับเราแก้ปัญหาตัวเองตัวเองและตอนนี้เราสามารถรวยได้เราสามารถมีความรู้และเอาเราความรู้เนี่ยมาสอนให้คนอื่นได้นั่นแหละคือการแก้ปัญหาจากตัวเองก่อนเมื่อแก้ปัญหาจากตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็แก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้นั่นแหละครับจงแก้ปัญหาให้ตัวเองเมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้ตัวเองจะเติบโตและถ้าแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้คุณจะมั่งคั่งครับลองเอาไปคิดดูนะครับแล้วเจอกันครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาใน ไลน์ นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ